นายติดโควิดนะ แต่ว่าให้เราช่วยทำงาน ไม่ได้ให้เรากลับมาห้องพักเรา ให้เราอยู่ช่วยงานแค่ 2 วันที่เราเฝ้าบ้านทุกคน อยู่ในบ้าน 24 ชั่วโมง แต่ทำไมเจ้านายต้องให้โอทีเราเยอะขนาดนี้ทุกคน 2 วันให้เราตั้ง 1,500 คือแบบ ทั้งที่เจ้านายไม่สบายมันก็ต้องช่วยกันใช่ไหมคะ แต่ในกรณีนี้ทำไมต้องให้เราด้วยอะไรต่างๆ นานา คือบางคนก็สงสัยว่าทำไมคนลาวถึงชอบอวยไทยอะไรนักหนา ก็คือนี่แหละค่ะ ที่เหตุผลที่อวยไทยนะคะ สบายดี สบายดี สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ทั้งต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ กราบทักทายสบายดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับแพรวาคนโก้คนเก่าเด้อจ้าเด้อทุกคนเนาะ แพรวากะกราบทักทายสบายดีอีกเช่นเก่าเช่นเคย สำหรับความห่วงใยเด้อจ้าเด้อ ขอขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่บางคนก็คิดว่าแพรวาหายไปไส คือบ่เห็นลงคลิปอิหยังต่างๆ นานา ทุกคน บ่มีแม้กระทั่งคลิปเที่ยว คลิปนั่งเว้าอิหยังก็ได้เนาะทุกคน คือแพรวาอยู่เฝ้าน้องเนาะทุกคน อยู่บ้านเจ้านายเนาะทุกคน บ่ได้กลับบ้าน บ่ได้กลับมาห้องพัก เพราะว่าเจ้านายเพิ่นบ่สบายเนาะทุกคน เพิ่นติดโควิด และทีนี้แพรวาได้ติดโควิดไหม แพรวาไม่ได้ติดโควิดนะคะ มีแค่เจ้านาย แล้วก็มีลูกชาย ลูกสะใภ้ แล้วก็นายท่านนั่นเองนะทุกคน นายที่ติดคือมีแพรวาแล้วก็น้องเนาะทุกคน ลูกของเจ้านายนั่นเองนะคะ ที่ไม่ได้ติดสองคนเนาะ และในกรณีที่แพรวาในติดโควิดทีเนี้ยทุกคน คือเราก็รู้สึกแบบว่า เฮ้ย เจ้านายติดโควิดนะ ก็ให้เราช่วยทำงานเนาะ สำหรับความห่วงใยที่มีให้แพรวานะคะ วันนี้แพรวาก็จะมาขอพูดเนาะ เริ่มแรกก็จากที่การที่ว่าเป็นโควิดนั่นแหละ คือแพรวาก็ได้เจอกับกรณีหนึ่งเนาะของน้องออน ที่น้องออนบอกว่า น้องออนก็ติดโควิดอย่างครั้งก่อนนะทุกคน และเราก็อยู่จุดนี้ แต่ทีนี้ติดโควิดอ่ะ คือที่จริงอ่ะ เจ้านายอ่ะ ต้องหักค่าอะไรนะทุกคน หักค่าที่แบบว่าไปเที่ยวอ่ะ คือมันเลยกำหนดที่เจ้านายให้พักเนาะ เดือนละสองครั้งของน้องออนอ่ะทุกคน และทีนี้อ่ะ คือไปตั้ง 5 วันใช่ไหมคะ 5 วัน และทีเนี้ยเจ้านายก็เลยไม่หักเงินสักบาทเลย คือจากที่เงินเดือน 15,000 คือให้หมดเลย แล้วออนก็ถามว่า ทำไมถึงไม่หักเงินหนูคะ หนูลาเกินกำหนดนะคะ อ๋อ ไม่เป็นไร พี่ไม่หักหรอก ถือว่าพี่แบบว่าช่วยให้ออน จากที่ออนเหนื่อย เพราะว่าพี่เอาโควิดมาติดออนอะไรต่างๆ นานา คือมันมีแบบนี้ด้วยเหรอคะ คือความใจดีของเจ้านายนะทุกคน เราก็เลยแบบว่า เฮ้ย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ เพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบว่าไม่มีใครอยากให้เกิดใช่ไหม อย่างเช่นกรณีของแพรวา คือแพรวาก็บอกเจ้านายว่าเจ้านายโอนเงินให้เนาะ 1,500 อ่ะ คือเราอยู่กับน้องแค่ 2 วันเองอ่ะ คือเราแพรวาก็แค่มีหน้าที่เอาน้องนอนนะทุกคน ก็คือขึ้นไปนอนด้วยกันนะเนาะ 2 ทุ่มก็ขึ้นห้องและตื่นมาก็ 7 โมงครึ่งอ่ะทุกคน ก็คือแค่นั้นเอง แล้วก็คือน้องอ่ะบอกเลยนะว่าเด็กที่แพรวาอยู่ น้องที่แพรวาดูแลอะ คือเป็นเด็กที่น่ารักมาก เท่าที่แพรวาเคยเลี้ยงมาเลยนะทุกคน น่ารักยังไง คือเราให้กินอะไรก็กิน เราให้ทำอะไรก็ทำ คือเขาเป็นคนที่แบบว่าอยู่กับพ่อแม่เนาะ พ่อแม่ก็จะทำงานในบ้าน และเขาก็จะอยู่ เขาก็จะทำของเขา จัดหนังสือ จัดสมุดการเรียน จัดของอะไรต่างๆ นานา คือเขาก็จะเล่นของเขาอะ คุยของเขาว่า เออ เอาไปโรงเรียนนู่นนี่นั่น คือเขาก็จะจัด เขาเป็นคนที่มีกฎระเบียบกับตัวเองมากนะทุกคน คือ 3 ปีกว่าๆ นะ เด็กไทยคนนี้คือเป็นเด็กที่ฉลาดมาก แพรวาต้องขอชื่นชมนะทุกคน คือแค่พูดเรายังดีใจ คืออยู่ด้วยกันน่ะ ในระยะที่ 2 วัน 2 คืนน่ะ คืออยู่ด้วยกันตลอด 24 ชั่วโมงอะ คือจะไม่มีคำว่างอแงแล้วร้องไห้เลย จะเรียกเราว่าป้าแพรวา น้องอยากจะได้อันนี้ น้องอยากจะได้อันโน้นนะ คือเขาจะเรียกตัวเองว่าน้องเนาะ และเขาก็จะเรียกแพรวาว่าป้าเนาะ ในฐานะที่เราแบบว่า เออ เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราอะ คือแพรวา ตัวของแพรวาเองอะ จะเรียกเจ้านายว่าคุณน้อง คุณน้องนู่น คุณน้องนี่นะคะ จะชื่อเจ้านายเนาะ เราก็ไม่ได้เรียกชื่อเฉยๆ ทุกคน เราก็จะเรียกว่าคุณด้วยเนาะ ขึ้นต้นด้วยคุณ ลงท้ายคำว่าน้องเนาะทุกคน สมมติว่าเจ้านายชื่อว่าคุณน้องบังอร แพรวาก็จะเรียกว่าคุณน้องบังอรคะ อะไรต่างๆ นานา คือเราก็จะเรียกคำว่าคุณก่อนและลงท้ายด้วยน้องเนาะ แต่ทีนี้ก็เลยเจ้านายก็เลยให้น้อง ให้ลูกของเจ้านายอะเรียกแพรวาว่าป้านะทุกคน ก็เลยแบบว่า เออ ป้าแพรวาคะ น้องอยากจะได้อันนี้ น้อง อย่างเช่นยกตัวอย่างเนาะ น้องเอ็มอยากจะได้อันนู้นอันนี้ หยิบให้น้องเอ็มหน่อย คือเขาจะพูดแค่นี้เอง แล้วเขาก็จะไม่งอแง ถึงเวลากินเราให้กินก็กิน กินเสร็จแล้วเราก็ขอดูบ้าง ถ้าเราบอกว่า เออ ถ้าดูการ์ตูนนะ เราบอกว่าไม่ดูนะคะ เพราะว่าหนูดูไปแล้ว เดี๋ยวจะขุมตาดำ ดูเยอะไปแล้ว เดี๋ยวจะสายตาเสีย ก็แค่นี้ก็จบ แล้วเราก็บอกว่า เออ หนูก็ไปเล่นของหนูนะคะ เล่นตามปกติ แล้วเขาก็ไปเล่นตามปกติ จัดหนังสือเอย จัดนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็เอามาคุยแบบเป็นตุเป็นตาทุกคน คือเป็นคนที่แบบว่าเป็นเด็กที่ฉลาดมาก ร้องเพลงอ่ะ ร้องเพลงได้เยอะมาก และจนแพรวาคุยกับน้องออนเนาะว่า อ้าว พี่แพรวา พี่แพรวาอยู่กับน้อง ทำไมไม่ได้ยินเสียงน้องอะไรเลยอ่ะ ทำไมน้องเงียบจังเลย เขาก็คือเขาเล่นของเขาทุกคน คือเขาเป็นเด็กน่ารักมาก คือเราได้อยู่แล้วแบบ เออ ไม่แปลกใจว่าทำไมพ่อแม่เขาถึงมีสัมมาคารวะนะทุกคน ทำไมถึงมีกิริยามารยาทที่ดีอ่ะ คือเวลาที่เจอเราอ่ะ จะชอบทักทายว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะทุกคน แล้วก็แบบว่าเวลาที่เราให้อะไรก็แล้วแต่จะพูดคำว่าขอบคุณทุกครั้งเลย ถ้าสมมติว่าเราบอกว่า พี่แพรวาวางของไว้ตรงนู้นนะคะ อะไรต่างๆนานา คือเราช่วยหยิบอะไรก็แล้วแต่ คือเขาจะใช้คำว่าขอบคุณนะคะพี่แพรวา คือจะขอบคุณหมดทุกครั้งเลย คือเราแบบ โอ้โห มันไม่แปลกใจว่าทำไมถึงได้แบบว่า คือใน 2 คืนที่แพรวาไปอยู่กับน้องอ่ะ คือมันทำให้เรารู้สึกว่า อุ้ย มันเป็นครอบครัวที่แบบดีมาก เป็นตัวอย่างที่ดีอะไรต่างๆนานาทุกคน และทำไมเด็กไทยถึงเป็นเด็กที่ฉลาด และทำไมถึงเขาถึงได้มีน้ำใจกับเราโดยที่แบบว่า เราก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ พี่แพรวาไม่รับ เพราะว่าถือว่าเราช่วยกัน เพราะว่าไม่ได้มีใครอยากจะเป็นโควิดใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คือตั้งใจจะให้ ให้ก็คือให้อะไรต่างๆนานา เราก็เลยจำเป็นรับไว้เนาะ แล้วเขาก็เจ้านายก็ขอเลขบัญชีกับแพรวา แพรวาก็โอนตังค์ให้นะทุกคน แต่ในกรณีนี้มันก็คือเชื่อมโยงกับกรณีน้องออนเนาะ ที่แบบว่าลางาน 5 วันทุกคน แต่ทีนี้น้องออนก็ทำงานปกตินะ แต่ว่าอยู่ดีๆอะเจ้านายอะไปเยี่ยมญาติเนาะที่ต่างจังหวัดทุกคน และทีเนี้ยกลับมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่สบาย ที่จริงเป็นโควิดนะทุกคน ก็เลยแบบว่าก็เลยทำให้ติดลูกน้องหมดอะไรทุกคนอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเอาโรคมาติดลูกน้อง ก็เลยตอบแทนลูกน้องด้วยการที่แบบว่าไม่หักเงินเดือนอะไรต่างๆนานา <laughs> คือแบบ คือมันมีแบบนี้ด้วยเนาะ เราก็ดีใจ แต่ในกรณีที่คนที่แบบว่าทำไมต้องชื่นชมและอวยคนไทย ก็เพราะว่าเราเจอเจ้านายที่ดี งานที่ดี เงินที่ดีไงคะ เราก็เลยพูดจากสิ่งที่เราเจอเนาะ แต่ในบางกรณีทุกคน อันนี้คือบางกรณีที่ไม่ดีก็มี อย่างเช่นแพรวาจะยกตัวอย่างนะ เมื่อวานนี้แพรวาได้คุยกับน้องบัวนีเนาะ ทุกคนอาจจะรู้นะคะว่าน้องบัวนีเนาะคะ ก็ฝากไปติดตามช่องน้องบัวนี Channel ด้วยนะคะ อ่ะ ขายของอีกแล้วทุกคน สนับสนุนน้องแพรวาด้วยนะคะ คือเขาอะมีน้องสาวคนหนึ่งเนาะ จะเรียกว่าน้องสะพ้อของน้องบัวนีก็ไม่ใช่ คือเป็นน้องของแพรวาเองด้วยแหละ มาทำงานร้านอาหารทุกคน อันนี้คือเราจะพูดในมุมสองมุมเนาะ มุมหนึ่งที่เราเจอเจ้านายดี เราก็ต้องชื่นชมนายจ้างคนไทย แต่อีกมุมหนึ่งที่เราเจอเจ้านายไม่ดี เราก็จะพูดอีกว่าทั้งคนทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนลาวอะไรก็แล้วแต่ มีทั้งคนดีทั้งไม่ดี แต่ว่าอยากจะให้เข้าใจในโมเมนต์ที่แบบว่าทำไมต้องชอบอวยคนไทยนัก ดีก็อวย ไม่ดีเราก็พูดไปในตามที่เราเจอมา คือทำงานเป็นเดือนแล้วทุกคน แต่กลับไม่ได้เงินเดือน คือทำงานเป็นเดือนแล้วแต่ไม่ได้เงินเดือน คือเขาบอกว่าทำงานขายของ ทำงานขายของที่ตลาดนัดทุกคน คือไปขายด้วยตนเองไม่ได้ จะไม่คิดเงินให้ ต้องสามารถไปขายด้วยตนเอง ถึงจะคิดเงินเดือนให้ พูดง่ายๆคือ ถ้าแพรวา ไปทำงานใช่ไหมคะ ไปทำงานอ่ะ ขายของอ่ะ แพรวาไปขายกับน้องออน ทั้งที่น้องออนเป็นคนที่อยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ทีนี้อ่ะ คือแพรวาไม่ได้ไปคนเดียว แต่ไปกับน้องออนอ่ะ คือน้องออนจะได้เงินแค่คนเดียว เพราะว่าน้องออนอ่ะ เป็นคนที่พาแพรวาไปขาย โดยที่ เหมือนกับเราไปฝึกงานอ่ะ ทุกคนคือจะไม่ให้ค่าแรงเรา นอกจากเราอ่ะลงตลาดคนเดียวขายของคนเดียว อะไรต่างๆนานา คือเอาของที่เจ้านายทำอ่ะไปขายเราถึงจะได้รับเงินเดือน เฮ้ย คือมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ คือพอสิ้นเดือนมาแล้ว น้องบอกว่าเจ้านายไม่ให้เงินเดือน แล้วถามว่าทำไมถึงไม่ให้ เพราะว่าเรายังไม่สามารถที่จะไปขายของด้วยตนเอง เรายังต้องอาศัยคนอื่นเข้าไป เหมือนเราไปกับคนอื่นนะทุกคน คือเราไม่ได้เงินเดือน เฮ้ย มีแบบนี้ด้วยเหรอ แพรวาบอกเลยนะ แพรวาอยู่ประเทศไทยมา 20 กว่าปี แพรวาไม่เคยเจอแบบสถานการณ์แบบนี้ และไม่เคยเจองานแบบนี้มาก่อนเลย เห็นไหมคะทุกคน เราจะบอกว่า ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกนะ มันก็มีทั้งมุมดีและไม่ดี บางคนก็บอกว่าเธออวยเกินไป อันนี้แพรวาก็จะบอกว่าเราพูดในสิ่งที่เราเจอ แต่สำหรับคนที่เจอไม่ดี แพรวาก็อยากจะบอกว่าให้เราอดทนไว้ก่อนเถอะนะคะ ถ้าเราเรียนรู้อะไรต่างๆนานา เราคิดว่าไม่เป็นไร เรามาเรียนแค่ประสบการณ์ เราเอาประสบการณ์ก่อน ทำไมถึงคิดว่าเราแค่ประสบการณ์ก่อน เพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์เลย และอีกอย่างเราไม่มีทิศทางที่จะไป อันนี้คือพูดตรงๆเลยนะ ถ้าเราไม่มีทิศทางที่จะไป ถ้าเรายังไม่มีประสบการณ์ แต่เราคิดว่าอย่างน้อยเรายังมีงานทำ พอกินข้าวไปมื้อๆวันๆ มีที่พัก มีที่ให้เราได้กิน ก็อยากให้น้องเนาะ อดทนไปก่อนนะทุกคน เชื่อว่าสักวันหนึ่งมันก็คงจะเจอที่ดีๆ ที่ดีๆ เจ้านายดีๆ แล้วก็โฟกัสเรา แล้วก็ให้เกียรติเราโดยที่ไม่เอาเปรียบเรานะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือในมุมความคิดของแพรวาที่แบบว่าอย่างเช่นติดโควิด แต่มาเจอนายจ้างที่ให้การสนับสนุนซัพพอร์ตใจดี ให้เงินเราแล้วทุกคน แล้วก็บางคนบางเคสที่เข้ามาทำงานในไทย ในประเทศไทยเนาะ เจอเจ้านายที่ไม่ดี ทำงานแล้วแต่ยังไม่ได้เงิน คิดว่าเรายังไม่สามารถที่จะไปขายของไปทำงานด้วยตนเองได้ ยังต้องแบบว่าให้คนอื่นสอนอะไรต่างๆนานา คือไม่ให้เงินเดือน คือแบบนี้มันก็มีไงคะ ก็อยากจะ ให้กำลังใจนะคะทุกคน ก็ขอให้สู้ๆนะคะ ก็ต้องอดทนเนาะ เชื่อว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องเจอในที่ที่ดีนะคะ สิ่งที่ดี ขอให้เรามีความอดทนขยันซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานนะคะ คลิปนี้ถ้าใครชอบก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขอโทษขออภัย ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ ไปแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วสบายดี สวัสดีค่ะ